ก่อนการตัดสินใจสละสิทธิ์ถอนตัวจากการลงชิงชัยประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาสมัยที่ 2 ของโจไบเดนนะครับ 18 ชั่วโมงที่แล้วเขาเพิ่งทวิตใน X นะบอกว่าอะไรรู้ไหม เขาจะชนะเลือกตั้งคุณนา โอ้ตายแล้วธัมโมสังโฆ โอ้ ไม่ได้เจอแค่ แถวแถวประเทศไทยนะ มีจริง ทั่วโลก อเมริกาเขามีหมด เพราะฉะนั้นเธอไม่ต้องตื่นเต้น เปลี่ยนเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนเปลี่ยนกันมาอะไรก็ว่ากันไป การเลือกตั้งการเมืองไม่แน่นอน 18 ที่แล้วบอกจะชนะ 18 ชั่วโมงต่อมาบอก ไม่ลงแล้ว เลิศไหมล่ะคุณนา แต่ทีเนี้ยจับตาดูว่าตกลงแล้วจะเอาใครมาสู้กับตาทรัมป์ตาทรัมป์นี่ฮอตมากตอนนี้ เข้าใจไหมตาทรัมป์บอกว่าเนี่ย ชีวิตไม่คิดว่าจะรอดนะ รอดกลับมาได้ ถือว่าปาฏิหาริย์ is miracle ไง เกือบหลับแต่กลับมาได้ แล้วก็ได้ภาพสวยๆเขาบอกว่าปกติภาพอย่างนี้เนี่ยนะ ที่เป็นตำนานอย่างเงี้ยต้องตุยก่อนนะ ต้องถูก shutdown นะถึงจะเป็นตำนาน แต่นี่เธอ กลายเป็น living legend นะก็คือตำนานที่มีชีวิต ดูซิว่าใครจะมาสู้กับที จะเอาเจกัมมาลามาสู้หรือเปล่า เจกัมมาลา รองประธานาธิบดี ตอนนี้ของแก๊งของไบเดนเขา ไหวไหมเจกัมมาลา เจกัมมาลาไม่ว่าจะไหวนะดูสภาพ อ่ะเดี๋ยวรอดูก่อน เอาใคร